มันจะน่าหรอไม่บอก
แล้วบัดนี้เขาเอาต้องเอาฟางไปไว้ให้มันนอน โอ้
ของ
เป็นตานั่นให้มันไป
น้ำ
แม่น
นอนหั่น
เขาต้องมีสองคู่แล้ว
แมวงามเด้อ
แล้ว
มีสองคู่แล้ว
แม่นค่ะ
เปิดออกเปิดเข้าบ่ละมันอย่างนี้ละ
ต้อง แม่นแม่น
โอ้แบบนี้
บอกอีโยมาซื้อใส่
โอ้
อิหยัง
ซื้อลงเอาท้องเท้าเข้าห้องน้ำเปิดออกเปิดเข้า
นอนเล่นอยู่บ้านใหม่
จะไม่สนใจว่าเสืองามหลาย
เสื้อสวย
ต่างหาก
เอามา
แต่สันไลจะอยู่เสนอยาย
เปียกมีคนปั่นเขาแล้ว
สามร้อย
เขาไปหน้าห้องทหาร
งามหลาย
มันน่าเข้าห้องน้ำ
ตัวเนี่ย
ดูเขาไม่กินได้ห้องน้ำ
แล้วเอิญกูไม่ยอมให้เดียว
อยู่ถามอยู่น่ะน้ำมันได้มาเลยกินไปเรื่อยๆแล้วก็มาแบบนี้
เออ ไม่หรอกไม่กินอะไรปีกไก่บ้านแหวสี่ปีกยี่สิบบาทปีละสิบบาท กิน แล้วก็ออกไปนะส่งกาแฟกินไปนะ
อันนี้นี่แต่เมื่อแข่งมาเนี่ย
อืม
มันท้องท้องทะเลมันบ่มันเนี่ย หมดสดที่เนาะ
บ่ยังนะ
เรียนขึ้นมาไง
เอาละ
มันเจ้าซื้อมา
ยังไม่มีจับมัน
มากันถ่ายรูป
นอนนะ
มามานอนถ่ายหน้าน้ำน้ามานอนถ่ายรูปด้วยกัน ไม่ใช่นั่งถ่ายรูปนะนอน
กระดอกกระเดียดู
กำลังจะเดินทาง
ไม่ใช่เหรอ
มาบ่ได้พาดอก
ว้าว
เอาไว้
ว้าวหลายลืมว่าประแดง
เอา
เงินหลาย
ไปกินข้าวป่า
มานะพูด
ไปกินข้าวป่าไปหาบรรยากาศเบื่ออยู่ในกรุงใน
กินเสร็จแล้วมานอนเล่น
เมือง เออเบื่อในเมียง มาเด้อเขาจะไปกินข้าวป่า
เบื่อแสงสีวิไล
เบื่อแสงสี โอ๊ยคนสิไปขอฟางแม่โยมีฟางบ่มาให้แมวนอน
พี่กันเลยพี่กันเรื่องเรื่องสายมา
แมวข่อยแล้วว่ามัน
เอาเชือกนี้
อยู่อยู่กอกล้วย
ถามถาม
มีถุงมือด้วยน้องขวดของเจ้า
สามกอน่ะมันอยู่กลางๆแล้วข่อยสิเออข่อยสิเอาบ่แม่นฟาง
ถามมาโยมีเสื้อฟางบ่ คอยบอกว่าเอาเสื้อฟางไปมา
มันปลาแดก
มันสิออกเป็นหยัง โอ้ยสิเอาหลายใช่ไหมโอ้ยงึดเด้
ร่มบ่
มัดเดียวกันเอายังมัดก็ได้ตัว
บ่มีมัดเขากับหาเสื้อฟางมัดเอาไม่ถอดเสื้อมัดกะ มัดละ
จำนวน
แล้วว่าเอาแมวไปใส่แล้วว่าไปอยู่ในกอกล้วย
โอ้ย เมื่อเห็นเสือกฟังเมื่อเห็นฟังพิษกันเรื่องเสือก
แล้วบัดนี้เขาก็ต้องเอาฟางไปไว้ให้มันนอนโอ้เป็นตานั่นให้มันไปนอนหัน
ฟังเมื่อเห็นพิษกันเรื่องเสือก
มันก็วางไว้เป็นน้อยอยู่
แมวงามเด้อ
แล้วมวนแล้วมวนแล้วมวนแล้วมีเป็นมูที่
ไอ้ก็ได้แล้วมันติดแล้วว่ะ
ได้หาสิบแปดแล้วนะแล้วมันน่ะเรื่องหกสิบเนี่ย
สองปีก็จะได้เงินผู้เฒ่าแล้ว
เราก็คนเฒ่าเนาะ
ว้าย
มันเกี่ยวข้องยังไงวะหาสิบแปดเนี่ย
ทำไมมาแม่ คอย
หกสิบแล้ว
คอยเอามาเฮ็ดหยังนี่
รุ่นนั้นรุ่นเนี้ยรุ่น
มานอน
คอยหยิบมาเฮ็ดหยังนี่
เสียแดง
เอามากินเบียร์ไปก่อน ไปบ่นี่
แม่นของเจ้าละ
เฒ่าเจ็ดแปดยังมาเฒ่าเนาะ
อือ โอ้ย
งาม
ยิ้มมีความสุขหลาย
แล้วมาแล้วมวนสวย
อ่า
เงืดหลาย
แล้วมาแล้วมวนสวย
เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปไปแล้วตอนนี้ถ่ายวิดีโอ
ล่ะ
เขากับว่าเฒ่าเนี่ยไม่ใช่หรอ
เอาลำสูงเท่าเนาะ
เยี่ยม
พอเขาไม่เห็นเรียกนะ
สวย
อยู่ใส่หัวนกยูงน่ะ
ยายข่อยถึงแดดบ่ได้
หัวนกยูง
แม่น
มันหาเงินสบาย
เฮ็ดเวียกอยู่ในห้องข่อยได้เบิดมื้อ
แดงตาแดงอยู่ใกล้กัน
ข่อยออกแดดบ่ได้สียาโลด
หัวนกยูง
มันเป็นมันเป็นตะพักใด
หัวนกยูง
เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกการอยู่ในห้องได้เบิดมื้อ
เอาคุณลองถือมั่งดิ คุณลองถือมั่ง คุณลองถือมั่งลองหา
หัวข่อยคือนั่นแท้
เหนือสันไลตัวหนึ่งยาย
คุณลองถือหาหัวมันมั่ง
ฮะ เหนือสันไลสีขาว
นี่เด้
กล้วยหอมทองตัวนี้
ตัว
เออคุณได้เห็นได้
น่ะ
ได้หัว
ถ้าคุณเห็นได้นกยูงคุณไม่ได้คนนะ
อ่าสีเหลืองอะไรมันจับเลย
คุณ ไม่ได้คน
เออเออต้องเขิบขึ้นมาอีกจักหน่อย
เออเอา
เขาไม่
ตี้กระเถิบหัวเข้ามาตี้
โอ้มันเป็นสีเหลืองมันต่างกันกับสีขาว
เอาหัวมาชนกัน
ไปเฮ็ดเอาตัวบ้านข่อย
โอ้ภาพสวยมาก
แม่น เฮ็ดถูบ้านเฮ็ดซักผ้าเฮ็ดหยังก็บ่ออกจากซัก
ทำไม
เอาเฮ็ดจังได๋
ว่าได้พี่นิดว่าได้พี่ชะไม
ทำไมมาแม่
มา
ทำไมมาเร็ว
เด้ จะเฝ้า
มันใกล้สิเบิดแล้วเร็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 ว
เอาหัวติดเหา
เออ
เจะจะบังนาคอยก็เห็นนาคอยนาคอยบ่งาม
แต่ละก่อน
จับจับเปียกว่ามันแยกเงา
โอ้มวนคัก อันเนี้ยมันมักมากลงเนี่ยน้ำมันจะเบิดแล้ว
อืม
เวลา